สวัสดีค่ะ April Story นะคะ วันนี้นะคะก็พบกับเมย์อีกเช่นเคยนะคะ เมย์จะมารีวิวหมูปิ้งกะเพราค่ะทุกคน หมูปิ้งกะเพรานะคะ ช่วงนี้ก็จะเห็นเมย์รีวิวของกินบ่อยๆนะคะ เพราะว่าตอนนี้คือหน้าเมย์ก็เริ่มบานแล้วค่ะทุกคน ไม่ไหวแล้วค่ะ เพราะว่าน้ำหนักเมย์ขึ้นค่ะทุกคน <laughs> โอเคค่ะ ก็เดี๋ยวเมย์จะมารีวิวหมูปิ้งกะเพราให้ทุกคนดูกันนะคะ เพราะว่าเมย์เองเนี่ย ก็ยังไม่เคย กินหมูปิ้งกะเพราเลยนะคะ อันนี้ก็คือจะเป็นครั้งแรกของเมย์เหมือนกันนะคะ อ่ะ เริ่มเลยละกันเนาะอืม อืม ทุกคน เอาจริงๆความรู้สึกอะ มันก็เหมือนเรากินแบบ กินหมูกะเพราอะ เหมือนกินผัดกะเพราเลย แต่ว่า นี่นี่เดี๋ยวเมย์ให้ดู คือเขาก็จะมีแบบ พริกใบกะเพรา นะคะ รสชาติดีเลยนะคะ ไม่ว่าสามารถกินกับข้าวสวยก็ได้หรือว่าข้าวเหนียวก็ได้นะคะ แต่ว่า ในวันรีบๆนะคะ กินกับข้าวเหนียวง่ายดีค่ะ คือ ถ้าความเป็น กะเพราหมูสับหรือว่ากะเพราหมูชิ้นนะคะ มันก็จะมีความแบบเข้มข้นอะไรอย่างเงี้ย กว่าใช่ป่ะ เพราะว่าแบบเราราดข้าว แต่พอมันเป็นหมูปิ้งอะค่ะ มันก็จะมีความหอมใบกะเพรานะคะ มีความนุ่มของเนื้อหมู แล้วก็กินง่ายค่ะ สะดวก อืม พอเป็นหมูเสียบไม้อย่างเงี้ยค่ะ เรารู้สึกว่ากินง่ายกว่า อืม อร่อยนะคะทุกคน กินกับข้าวเหนียวคือแบบเข้ากันมาก อืม ให้ทายว่าไม้ขนาดนี้ เท่าไหร่ นี่ ไม้ขนาดนี้เท่าไหร่คะ ให้ทาย ให้ให้เดาในใจก่อน เดี๋ยวเมย์จะเฉลย อืม <laughs> แล้วก็มีแตงกวาแก้มด้วยนะคะ คือกินแทนข้าวหนึ่งมื้อได้เลยนะ หรือว่าใครจะแบบอยากกินแบบเป็นออเดิร์ฟก็ได้เหมือนกันนะคะ อืม จริงๆนะคะ แค่ไม้เดียวก็อิ่มแล้วอะ คือมันมีความแบบ มันมีความแบบเผ็ดนิดหน่อย ไม่ได้เผ็ดแบบมากอะค่ะ เนื้อหมูนุ่มมาก แต่ว่าเขาน่าจะใช้สันนอกนะคะ หรือเปล่าเราเอา <laughs> อืมอืม แบบใบกะเพราแบบ เป็นใบกะเพราเลย อืม แต่เมย์ว่าน่าจะทำไม่ยากนะคะ ใครอยากเห็นเมย์ลองทำหมูย่างกะเพราพิมพ์บอกกันมาได้นะคะ เดี๋ยวเมย์จะได้ลองทำดู <laughs> แต่ว่าซื้อกินง่ายกว่า ทุกคนนี่คือแบบ ครั้งแรกเลยนะคะ ที่เมย์ลองกินหมูย่างกะเพรานะ จะบอกว่า อร่อย เมย์เป็นคนที่ชอบกินข้าวผัดกะเพราอยู่แล้ว คือไปที่ไหนเนี่ย คิดอะไรไม่ออกนะคะ สั่งเมนูกะเพราราดข้าวอย่างเดียวเลยค่ะ พอเจอหมูปิ้งกะเพราเนี่ย คือบอกเลยว่า ไม่ผิดหวังอะ่ะ คือแบบ ชอบค่ะ ชอบมากๆเลย อืม อร่อยมาก พิกัดร้านหมูย่างกะเพรานะคะ เป็นร้านเดียวกันกับร้านหมูสะเต๊ะนะคะ นั่นก็คือร้านขุนพลหมูสะเต๊ะนะคะ ใครที่ ได้ไปลองชิมหมูสะเต๊ะที่ร้านขุนพลหมูสะเต๊ะแล้วก็อย่าลืมอุดหนุนหมูย่างกะเพราของ ร้านนี้ด้วยนะคะ เขาขายสองอย่างเลยนะคะ อืม ไม่ลืมเฉลยค่ะ ก็นี่นะคะ หมูย่างกะเพรานะคะ ราคาไม้ละสิบห้าบาทนะคะ ทุกคนก็ไม่กินไปสองไม้ค่ะ ก็คือจุกแล้วตอนนี้คืออิ่มเลยนะคะ เท่ากับข้าวหนึ่งมื้อเลย โอเคค่ะทุกคน ถ้าทุกคนชอบนะคะ ให้เมย์มารีวิวของกินอีก ก็สามารถ เขียนคอมเมนต์กันเข้ามาได้นะคะ แต่ที่สำคัญเลยก็คืออย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้เมย์ด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้เมย์ก็ขอตัวไปก่อนนะคะทุกคน บ๊ายบายค่ะ